But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you started any place, any time, you gotta know for you I'll fight.
อาร์ตมึงตัวอ้วนน่ารักเหมือน
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยทำไมกระจาย
ยังกับนกฟีนิกซ์บินมา
อ้าวไอ้สัตว์ใครสับหัวกูวะ
เอง
อ้าวเหรอ
เออ อยากเล่นฮาฮาขี้เกียจเล่นดี
โอ้โห อ้วนอ้วนอ้วน โอ้ย
Chain Slugger.
ๆโดพี่บุ๊ท
แม่งตา
อาชีพอาชีพลงยูทูบเลย
ตา
Chain Slugger.
ตามองไม่ทันเลย
เฮ้ยตัว
บุ๊
ไม่ตัวไม่ตายเขาสามพัน
Chain Slugger.
เขาฟังรัวให้ตายแม่งเฮีย
เอา
ไอ้บุ๊
ไปเขาก็โดนเขาฟันไม่ตายเหมือนกัน
ไอ้บุ๊
อย่างวะ
มั่วลง YouTube เลยสัตว์
โอ้โห
โอ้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 
ไม่ตายกันด้วยพวกนี้
เฮ้ย
เฮียถึกชิบหาย
ทำไมโดนโค้กฟันหลายรอบแล้วเนี่ย
หลังหลังหลัง
โอ้โห
เออตายกลางอากาศไปเลยมึง
ขี้เกียจเล่นดีๆ
มึงบอกกูด้วยนะมึง
มามาอ้วนอ้วน
มึงบอกกูด้วยนะไอ้สัตว์
เดี๋ยว
อืมดูอ่ะฟันไม่ตายอ่ะ
หนึ่งบอกไม่พอ
ถึกไปปะ
ชื่อคลิปมันชื่ออะไร
บุญยานะบุญยานะ
Chain Slugger.
แบบว่าขึ้นขึ้นเดินบนหัวกันได้เลย
Headshot.
โอเค
สี่
หวานไปไหนหวาน
โอ้โห
เนี่ยโอ้หลบไม่ทัน
ซ้ายตัวนึงซ้าย โอ้ยหมอบมาแต่ไกลเลยนะ
อะไรคือสามเจ็ดและหกแปด
สัตว์
เราติดแล้วอ่ะ
โอ้ย
ถ่ายกู
เฮ้ยฟอกไหมอ่ะมองไม่ทันอ่ะ
เออ เออ เออ
โดนโคกฟันหลอนเลยอ่ะตายเพราะโคกอะ
เออ
เกลียดเล่นดี
เต็มเต็มเลย
เต็มเต็มหน้าอกเลย
เหี้ย
มันมัน
ๆโอ๊ย
เอ้ยเอ็มเจ
เอ็มเจ็ดเสียค
โอ้ยมาทีเดียวสามเล่มมาพี่
มาตามกูมาไอ้สัตว์
เกลียดเล่นตายเลย
อืม
ก็ใครเล่นมีดเชื่อพวกมึงวะ
นึกว่าเล่นเอ็ม เจ็ด แม่งโอ้โห
Headshot.
ฮะ
ว่ากูว่าเล็งเล็งเล็งแต่ไอ้หน้ากากสีส้ม
อะไร อะไรก็ อืม
โอ้โห
ต้องว่าเออของต้องใช้ทำงาน ต้องขอเขาเพราะว่ามันเป็นของเขา
โคก
มันก็ตัวเองก็เป็นของของตัวของตัวเองด้วยที่ผม
โคก
ไม่กล้าครับพี่
ไม่ได้ซื้อมาเลยเนี่ย
เย็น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 
ก็เราจะต้องไปทวงไงคนที่ค่ะ
โอ้ย เอ็ม เจ็ด เอ็ม เจ็ด โอ้ย ด้านซ้ายด้านซ้ายหน้ากากสีส้ม
ไอ้ใครมันฟังกูตอนที่กูไม่เห็นวะ
กระโดดลงข้างล่างเลย
โอ้โหไกลชิบหาย
ซ้ำ มามามา
เล่นดีๆอ่ะแล้วก็มาฟันกันปุ๊บปับปุ๊บปับเลยแล้วก็หัวก็ไม่แตกกันคืออะไร
โอ้โอ้กด F นะครับปนิจร แม่งมันที่หมายเลย
โอ้ย
ชีวิต
เนี่ย
หลังหลัง
ยิงไอ้ยิงแล้วเออ
โอ้ย ถอยทำไมวะพุทธ
กระโดดมาแล้วก็ค้ำเลย
โอ้ เฮ้ยถ้าว่าตบเป็นมันบอลเนี่ย ตบเป็น
เฮ้ยไอ้ที่กี่แค่เราอ่ะ
ฮะ
โอ้โหไม่ตายเว้ย
อยู่แค่ตรงไหน
ถึงชิบหาย
โอ้ย เอ็ม เจ็ด อีกแล้ว
บอกเขาแค่ห้าเปอร์เซ็นต์เองก็ว่าไม่ง่ายใช่ปะ
ฆ่าอย่างไว
ไอ้สัตว์ฆ่าไม่ตายนิดเดียว
นี่กูฟันก่อนนะเว้ย มึงตายก่อนเลย
เป็นส่งกันแล้วกัน
แม่งฟันกันมั่วเลย
เอายกห้องติดกันอ่ะ
โอ้ยโดนแย่
ใครแบบ
โอ้ยโดนอีกแล้ว
เอากูไม่รู้ไอ้สัส
หน้ากากสีส้ม เอ้ยเอ้ยแม่งหมดแล้วเออ
ไปที่ไหนครับ
ออกมาแล้วตัวนึง
เกลียดจริงๆวะ
เออฟันค้ำเลย
อ้าว
อ้าว
ไอ้บูธ
หายแล้วกู
ไอ้สัตว์ฆ่ากูเฉยเลยเนี่ย
มานี่มามานี่มายกมานี่มา
เอาเหรอจะเอาเหรอ อุ้ยหืมซ้อนกันสองตัว
มายกมา มามามาโอ้ย
ถ้าเล่นเฮดฮันเตอร์นี่มามาจัดหมด นี่หมวกไม่หลุดกันเลย
มีแลนเตอร์ต้องเล่นอาราเบีย
โอ้โหมีกระดูก
ไม่แตกอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะ
มีกระดูกหมดห้องเลยสัตว์
โอ้ไม่ตายแบบตัวตัวขนาดตัวพอยต์แล้วเนี่ย ถึงชิบหายสัส
ใครมันเล่นก้มๆบอกๆอ่ะเดี๋ยวจัดสักหน่อยดีไหม
ไก่มากเออ
โอ๊ย มัน
โอ้ยยีน
ยกมาจากนะ อะ
มามาอีหน้ากากสีส้มมามา
หายแล้วเว้ย
เนี่ยมันไม่แข็ง
ไม่มั่วใช่ไหม โอ้ย เบาๆก็ได้
โอ้โห ไม่มีใครอ่ะ อืดไปเปล่าวะ
ไอตัวอ้วนนี่มือมันยืดได้ว่ะเจ๋งว่ะ
มือยืดได้อะมันเป็นเหมือนลูฟี่อะไรอย่างนั้นน่ะ
ไอ้สัตว์
เออประมาณนั้นแหละ
เว้ย
มันเจ๋งดีอ่ะ
เว้ย
แพ้อะ คนที่แพ้อะมันมันแหลกโคตรแข็ง
ไปเอ็มเจ็ดเจ็ด เอ็มเจ็ด จะลงล่างแล้ว
โคตรแหลกมาก
มามา ตกมา
เฮ้ยโค้กออกมาออกมาเลย
หนูไม่สบาย เออ
อุ้ย
เออ
ตัวมันไม่แข็งอ่ะ
ไม่ไม่ตายไม่ไม่ตาย
ห้าเปอร์เซ็นต์เองอ่ะ
เอ้ย โอ้ยพูดไปไกลเลยอ่ะสามสิบห้าเลย
ติดไข่วะ
โอ้ยเหี้ยถึกว่ะ ไม่ตายเหี้ย
มันกด F ไอ้ไอ้ไอ้หน้ากากสีส้มอ่ะ
ทำไมกูตายเยอะจริง
มึงจะเอาลงเหรอนะครับพเนจร
ไอ้เหี้ยอารมณ์จริงอ่ะ
กล้าตายยี่สิบแปดเนี่ยนะ
อืม
Helmet protection. Chain Slugger.
ไอ้ผมเป็นคนเดียว
Chain Slugger. Chain Slugger. Chain Slugger.
โอ้ยมันอะ
Win.
มันมัน